สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ เจ็ดชั้นแขนติ่ง เป็นพระสมเด็จในชุดของ พระสมเด็จเกศชโย พระชุดนี้น่าจะสร้างจากวัดระฆัง ส่วนมากพระสมเด็จเกศชโยที่สร้างจากวัดระฆัง จะมีการถนอมเนื้อพระไว้ พระสมเด็จเกศชโย เป็นพระสมเด็จที่ สมเด็จโต สร้างถวายให้กับ โยมคุณแม่ นะครับ ซึ่งโยมแม่ของสมเด็จโตชื่อว่าเกศ ก็เลย เรียกกันว่าพระสมเด็จเกศ ชัยโย พิมพ์เจ็ดชั้นแขนติ่ง หรือพิมพ์นักเลงโตนะครับ ก็เป็นลักษณะของพระสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้น ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับพิมพ์อื่น นั่นก็คือมีแขน แล้วก็มีติ่งทั้งสองข้าง จึงเรียกกันว่าพระสมเด็จแขนติ่งหรือพระสมเด็จนักเลงโต นะครับ ส่วน พระพักตร์พระเศียร ก็มีลักษณะคล้ายกับ หัวไม้ขีดไฟ มีใบหูทั้งสองข้าง แต่ ลักษณะของแม่พิมพ์ ก็กดไม่ค่อยชัด เห็นหูค่อนข้างจะลำไร นะครับ หน้าอกก็ยาว เป็นหน้าอกแบบผ่าตลอด การนั่ง ก็เห็นการนั่ง ที่หัวเข่าซ้ายกับขวา มีขนาดพอๆกันนะครับ ส่วนฐานก็มี7ชั้น แล้วก็มีกรอบกระจกนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องมือถือ ความคมชัดก็อาจจะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอมองเห็นรายละเอียดต่างๆได้ พระองค์นี้เรา พูดถึงลักษณะของแม่พิมพ์ แบบคร่าวๆไปแล้วนะครับ เราก็มาดูลักษณะของความเก่า ดูลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อของพระสมเด็จเกศชโย ก็มี ลักษณะแบบ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็คือมีการสร้างด้วยเนื้อปูนเปลือกหอย จากนั้นก็มีผงวิเศษผงวัตถุคุณ แล้วก็มวลสารต่างๆนะครับ ตลอดจน ผสมน้ำมันตังอิ้ว ผสมกล้วยผสมมวลสาร ที่สำคัญต่างๆเข้าไปด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดู ก็คือดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ พระ ชุดนี้มีอายุเกิน 150 ปี ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะต้องปรากฏให้เราเห็น เส้นสายต่างๆก็อาจจะไม่เหมือนพระต้นแบบนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จแต่ละองค์ก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป ดังนั้น การศึกษาสะสม เราต้อง ศึกษาในเรื่องของธรรมชาติวิทยา เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และก็เรื่องของความเก่า เราจะไม่ดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆจากพระต้นแบบนะครับ องค์นี้ความเก่าก็เห็นชัดเจน เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ มีบิดมีเบี้ยว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องดูนะครับ เส้นสายต่างๆก็มีการเซตตัว ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีบิดมีเบี้ยวไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ด้านหลังมีรอยปีรอยแยกรอยปูไต่ นะครับ มีความเก่าลงประกอบจับติด เนื้อ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ มีตามด มีรอยปีรอยแยก มีความแห้งความเหี่ยว ความหด เป็นลักษณะของพระเก่า เส้นนี้เป็นรอยปูไต่นะครับ สีต่างๆที่เราเห็นบนหลังพระ อาจจะเป็นพระที่มีการถนอมเนื้อพระ ทำให้ มีสีสันที่คล้ายๆกับลักประติดอยู่ ด้านข้าง ก็บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่ตัดขอบด้วยมือ เราเห็นรอยปีรอยแยกต่างๆตรงขอบพระ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม ส่วนด้านใน เส้นสายต่างๆขององค์พระก็คมชัด ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ใบหูข้างซ้ายมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนัก ใบหูข้างขวา ติดชัดกว่านะครับ ตรงบริเวณข้อศอกก็เป็น เอกลักษณ์ของพระสมเด็จพิมพ์นี้ก็คือมีตุ่ม ตรงข้อศอกนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามีความเก่าที่ชัดเจน ผิวพรรณมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะขององค์พระ ตรงมุมด้านข้าง การดูพระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ วัดอะไร เราต้องดูทั้งองค์นะครับ ไม่ใช่ดูแค่ตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆ ตามขอบพระ ด้านในด้านนอกเส้นซุ้ม จำเป็นต้องศึกษาต้องดูนะครับ สิ่งที่เราจะดูก็ต้องดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพมุมนี้ก็เช่นเดียวกัน องค์พระมีความงดงาม เส้นสายต่างๆเห็นชัดเจนนะครับ เนื้อมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น เราศึกษาพระสมเด็จที่มีอายุเกิน 150 ปี เรื่องความเก่า จะต้องมาเป็นอันดับแรก แล้วก็ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึง ตรงขอบพระด้านบนนะครับ ตามขอบพระ ที่มีอายุเก่าถึงยุคต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะครับ ถ้าองค์ไหน ขอบเรียบตึง เหมือนไม้บรรทัด ผิว ไม่มียับไม่มีย่นไม่มีสูงไม่มีต่ำ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า พระองค์ที่เราดูนั้นไม่ใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ พระ เนื้อที่มีลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ ค่อนข้างจะแก่น้ำมันนะครับ ด้านในของ องค์พระ ดูแล้วก็หนึบนุ่ม ดูแล้วก็สดใสมีชีวิตชีวานะครับ สังเกตดูผิวรอบๆนะครับ มีความสูงความต่ำชัดเจน มวลสารก็ปรากฏเราเห็น สีดำๆแบบนี้เป็นลักษณะของ ถ่าน หรือพวกผงใบลานที่ถูกเผาและนำมาผสม ภาพนี้เป็นภาพพระเกศซึ่งยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นสายของเส้นซุ้มก็เป็นธรรมชาติ ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอกนะฮะแล้วก็วงแขน หน้าอก เป็นหน้าอกที่ มีเอกลักษณ์ เป็นลักษณะของซี่โครงสองเส้น พระพิมพ์นี้เป็นพระที่จำลองมาจาก พุทธศิลป์จากทุกกริยา ก็คือ สมัยท่านได้บำเพ็ญเพียร ด้วยการทรมานร่างกายด้วยการอดอาหาร จนผอม หนังหน้าท้อง ก็ไปจรด กระดูกสันหลังนะครับซี่โครงเห็นชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพของวงแขน ตรงนี้เป็นตุ่มของข้อศอกนะครับ ความเก่าลงมาเกาะจับติดบนผิว เราเห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาว ภาพนี้ถ่ายเห็นถึง หัวเข่าซ้ายแล้วก็ ฐาน เส้นที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นวงแขน สังเกตดูเนื้อนะฮะมีการเซตตัวมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็น ภาพของหัวเข่าขวาตรงนี้เป็นฐานที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นเส้นที่เกิดจากรอยแตก สีดำๆที่เราเห็น อาจจะเป็นเส้นลับก็ได้นะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของฐาน ฝั่งขวามือนะครับ สิ่งที่เราดู เราจะดูความเป็นธรรมชาติของเส้นสาย ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ไม่ใช่ดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง ภาพนี้เป็นฐานฝั่งซ้ายมือนะครับ สีขาวๆที่เราเห็นเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ผิวมีความสูงความต่ำชัดเจนนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงเส้นซุ้มแล้วก็บริเวณ ผิว ตรงพื้นคูหานะครับ เราจะเห็นมวลสารต่างๆที่ซ่อนในเนื้อ ประเภทจุดดำจุดแดง แล้วก็ มีลักษณะของหินมงคลตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพง เนื้อของพระสมเด็จ เกศโยก็เป็นเนื้อแบบ พระสมเด็จวัดระฆัง ดังนั้นลักษณะของมวลสารหรือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆก็จะคล้ายๆกัน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบน ฝั่งขวามือ ตรงนี้เป็นผิวบริเวณนอกเส้นซุ้ม เนื้อมีความสูงความต่ำส่วนด้านในก็เช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นคูหา สีน้ำตาลที่เราเห็นนี้อาจจะ เป็นสีที่เกิดจากการถนอมเนื้อผ้า ซึ่งอาจจะชุบน้ำว่าน ชุบยางไม้ หรือชุบลักนะครับ ภาพนี้ก็เป็นบริเวณฝั่ง ซ้ายมือขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นพื้นคูหา ผิวมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบพระ แล้วก็ตรงบริเวณพื้นผิว ซึ่งเกิดรอยยับรอยย่นมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลัง ถ่ายให้เห็นทั้งปูนที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนา ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่เกิดมานานแล้ว ทำให้ปูนมีความแข็ง ผิวมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีลักษณะของทองคำ ที่ติดอยู่ใน องค์พระเป็น ลักษณะของมวลสาร จุดดำจุดแดงก็เห็น โดยทั่วไป ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะฮะ ผิวมีความสูงความต่ำชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบก็เห็น ชัดเจนนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพตรงมุมด้านล่างนะครับ มีลักษณะของผิวพรรณที่มีความสูงความต่ำ แล้วก็มีทองคำปรากฏให้เราเห็น ตรงนี้เป็นลักษณะของ มวลสารนะครับ มวลสารก็ถือว่าโอเคนะครับ มีทองคำปรากฏให้เราเห็นด้วย ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เราดูด้วยกล้องกระขยายสูงเราก็จะเห็น รายละเอียดต่างๆนะครับ เราใช้กล้องกระขยายสูง แบบ ไม่ได้ซูมติดเข้าไปใกล้นะครับ ดูห่างๆแบบนี้ทำให้มองเห็น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มองเห็นมวลสารมองเห็น พื้นผิว ขององค์พระได้อย่างชัดเจนนะครับ เนื้อมีความ หนึบนุ่ม น่าจะเป็นพระสมเด็จที่ แก่น้ำมันนะครับ มวลสารที่เราเห็นก็ ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ถึงแม้จะ ไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ แต่ก็ยังมี ทองคำปรากฏให้เราเห็น พระองค์ไหนที่มีทองคำปรากฏให้เราเห็น ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ ผงวิเศษผงพระพุทธคุณก็เห็นทั้งองค์นะครับ ความเก่าก็ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆก็โอเคนะครับ พระสมเด็จพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ความสวยงามอาจจะน้อยกว่าพระสมเด็จพิมพ์อื่น แต่ก็เป็นพระสมเด็จที่ สมเด็จโตได้สร้างขึ้นมา ถือว่ามีคุณค่านะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแขนซ้ายกันครับ ด้านหลังอันดับแรกที่เราจะต้องดูก็ต้องดูตามขอบผ้า ดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จากนั้นก็มาดูตรงพื้นผิว พระองค์นี้ด้านหลังดูง่ายกว่าด้านหน้านะครับเพราะว่าเราเห็น พื้นผิวที่มีความสูงความต่ำ เราเห็นปูนที่งอกขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ พระองค์ไหน ถ้าผิวพรรณเรียบตึง ไม่มีความสูงความต่ำ ไม่มีรอยยับรอยย่น ไม่มีตามดไม่แห้งไม่เหี่ยว ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่สมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุบนะครับ การศึกษาสะสมแบบสายอนุรักษ์ เป็นการศึกษาสะสมในเชิง วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และก็ธรรมชาติวิทยานะครับ ดังนั้นพระสมเด็จ ในสายอนุรักษ์ สามารถพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ทุกองค์นะครับ เดี๋ยวจะลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ เมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆเราก็เห็น มวลสารประเภทจุดดำจุดแดง อยู่ในองค์พระนะครับ ดินกำแพงก็ปรากฏให้เราเห็น พวกหินมงคลก็มี ทองคำก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มี มวลสารจัดจ้าน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เม็ดนี้ก็ทองคำนะครับ เนื้อมีความสูงความต่ำ สีขาวๆที่เราเห็นเป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็โอเค ความเก่าก็เห็นชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นพระที่เก็บไว้ในพื้นที่เปิด ไม่ได้เก็บไว้ในหีบ เม็ดนี้ก็เป็นดินกำแพงนะครับ ทองคำมีค่อนข้างจะเยอะนะฮะ คือว่าโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์ เนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจนนะครับ ประเดี๋ยวเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ พิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จนะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง แล้วก็อายุเก่าถึงยุค น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้น ถ้าพระองค์นี้เป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค เป็นพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เช่นสร้างจากปูนพลาสเตอร์ สร้างจากเรซิน สร้างจากปูนซีเมนต์ น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะไม่เกาะ บนองค์พระจะกระจายหายไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ เพื่อเป็นการ พิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้ว น้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ฟองอากาศก็ขึ้นมา พระสมเด็จองค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง ซึ่ง ตรงกับคำโบราณ ที่ครูบาอาจารย์ เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จ ก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็ดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จที่ ผ่านการเช็คอายุแคลไซต์ว่าเป็นพระสมเด็จ ที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีปูนเปลือกหอย เป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ สีน้ำตาลที่เราเห็นอาจจะเป็นสีของ สิ่งที่เกิดจากการถนอมเนื้อพระ เพราะว่าเราเห็นลักษณะของปูนสีขาวที่งอกขึ้นมา น้ำตาลก็อยู่ข้างล่างนะครับ ปัจจัยสำคัญในการศึกษาสะสมพระสมเด็จก็คือ ต้องดูความเก่าให้เป็น ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เป็นนะครับ เราจะไม่ศึกษาในเรื่องของ ตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายต่างๆจากพระต้นแบบ เพราะว่าพระต้นแบบเพียงองค์เดียว ไม่สามารถจะนำมาตัดสิน ว่าพระองค์อื่นจะ แท้หรือจะเก๊ การใช้กล้องขยายสูง ก็ต้องคอยปรับโฟกัส เพราะว่าพื้นที่ที่สูงต่ำนี่เพียงนิดเดียว ก็ทำให้ภาพไม่ชัดได้นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์7ชั้น แขนติ่งหรือ นักเลงโตนะครับ เอกลักษณ์สำคัญก็คือตรง ข้อศอก จะมีตุ่ม ทั้งสองข้างนะครับ เป็นพระสมเด็จที่จำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปปางทุกกิริยานะครับ ชื่อที่เรียกกัน ในวงการเรียกว่าพระสมเด็จ พิมพ์เกศชัยโย คำว่าเกศ เป็นชื่อของ พระมารดาของ สมเด็จโตนะครับ เป็นการ สร้างเพื่อรำลึกถึงพระมารดา พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้าง สภาพเก่าๆเดิมๆ ธรรมชาติเป็นอย่างไรก็นำมาให้ชมแบบนั้นนะครับ มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเค มีทองคำปรากฏให้เราเห็น พุทธศิลป์ก็งดงาม เส้นสายสมบูรณ์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ